โอเคมาดูกันต่อนะคะอาจารย์สมศักดิ์เนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ ทางคุณทิมพิธาอันนี้ต้องเล่าก่อนนะว่า คือมี่ก็ว่าแปลกนะคือเห็นไหมคะว่ามี่เนี่ยจะยุติธรรมเพราะฉะนั้นก็จะพูดแบบตรงไปตรงมาคืออาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเขาเอารูปของคุณทิมพิธาที่ใส่เสื้อผ้าลายขอ ซึ่งมันเป็นเสื้อผ้าลายขอ ของ ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยพอมาโพสต์ใน Facebook ปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าด้อมส้มนะคะก็เรียกว่าเดือดขึ้นมาทันทีเลยก็คือมาด่าอาจารย์สมศักดิ์ว่าเอ้ยแล้วมึงจะไปแซะเขาทำไมหรือว่ามันไม่ใช่เสื้อลายขอ ของสิริวัณณวรีนะอะไรประมาณเนี้ยก็คือพยายามปกป้องอ่ะคล้ายๆว่าพยายามปกป้อง ซึ่งอาจารย์สมศักดิ์เขาก็งงไงว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้องดิ้นวะ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่า เสื้อของคุณทิมพิธาเนี่ยทำมาจากลายผ้าลายไทยของ ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนะครับเอ๊ะนี่คือผ้าลายขอที่เขาให้ใส่ทุกวันพฤหัสเพราะว่าอันนี้ก็เรื่องจริงเพราะว่ามันมีตามกฎซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในความคิดของอาจารย์สมศักดิ์เนี่ย มี่ก็มองว่าอาจารย์สมศักดิ์เขาก็รู้ว่ามันเป็นภาคบังคับที่รัฐเนี่ยบังคับให้ใส่ ก็คือแค่เอามาพูดแค่นั้นเองว่าเนี่ยเสื้อทิมพิธาเขาใส่เสื้อลายผ้าขอแต่คุณเห็นไหมคะว่าด้อมส้มที่เหมือนคล้ายๆว่าแตะไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ก็พยายามที่จะออกมาปกป้องพ่อว่าเฮ้ยพ่อไม่ใส่หรอกเฮ้ยพูดเล่นนะไม่ใช่หรอก อย่าไปจับผิดอะไรแบบนี้สิซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมี่บอกได้นะว่าสามารถยอมรับได้อย่างน่าชื่นตาบานอะ เพราะว่าทำไมจะต้องกลัวในเมื่อ รัฐเขาบังคับให้ใส่อะ ถูกไหมคะมันมี่คิดว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับการใส่เสื้อขาวแล้วเดินเข้าไปปฏิญาณตน ชุดขาวของข้าราชการแล้วทำไมจะต้องปิดบังอะ มี่ก็ไม่เห็นว่าคุณจะต้องมานั่งแถเรื่องอะไรมี่ก็คิดว่าพวกนี้ก็แปลกนะ คนบางคนคือแบบไม่ยอมรับความจริงแล้วเขาเรียกอะไรเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลน่ะ ถูกไหมอย่างในเคสเนี้ยมี่สามารถยอมรับและสามารถ defend ให้คุณธนาธรไม่ใช่คุณ พิธาได้ว่ามันก็ไม่ได้เป็นความผิดไงเพราะมันเป็นกฎออกมาให้ใส่ แล้วมันจะแปลกตรงไหนในเมื่อเขาก็เป็นว่าที่สสเขาก็เป็นว่าที่นายกคือมันต้องใส่อยู่แล้วไงต้องใส่อยู่แล้วผ้าไทยเหมือนกับที่คุณเห็นประยุทธ์ใส่อะ ถ้าทีมพิธาได้ขึ้นไปใส่ประยุทธ์ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับประยุทธ์ก็คือต้องใส่พวกผ้าไทยอะไรพวกนี้แหละเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นซิมโบลของ ความเป็น พระราชสำนักหรือว่าความเป็นไทยเป็นนายกของไทยเห็นไหมคะเวลาไปที่ไหนก็ต้องใส่เสื้อผ้าไหม ใส่ผ้าลายขออะไรเงี้ยมันเป็นภาคบังคับอ่ะซึ่งมันไม่ได้มีอะไรให้ดิ้นเลยนะมี่ก็ว่าไม่เห็นต้องดิ้นเพราะมี่บอกแล้วว่าพิธาจะกราบหรือไม่กราบมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยมันเกี่ยวที่นโยบายที่เขาจะทำให้กับประชาชน เกี่ยวกับนโยบาย300นโยบายถ้าคุณทำได้โอเค มันก็โอเคแล้วไงมันก็ perfect แล้วไง มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปตรวจสอบว่าเขากราบหรือไม่กราบเขาใส่ชุดขาวไหมมันไร้สาระ ไม่อยากให้ทุกคนเป็นคนที่มีเหตุและมีผลนะเอาบอกตามตรง มาดูกันนะว่าข่าวของมติชนว่ายังไงเดี๋ยวสักครู่นะคะมีขอเปิดก่อน มี่ไม่ได้แก้ต่างให้พิธานะเพราะว่าในเคสของทักษิณมี่ก็พูดมาโดยตลอดว่าทักษิณกราบหรือไม่กราบมี่ไม่เคยเดือดร้อนแต่เราสนใจในสิ่งที่เขาทำให้ประชาชนไงแล้วทำได้โอเค30 บาทเอ่ยโครงการโอท็อปอะไรเอ่ยมี่ถึงได้ยกย่องทักษิณ ในที่ผ่านมาไงว่าโอเคเขาเป็นนายกที่ดีนะถูกไหมเขาไม่ได้เป็นนักปฏิวัตินะเพราะฉะนั้นอย่าเอาหัวโขนไปยัดให้เขา <laughs> ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี้ยถ้าพิธามาเป็นนายกแล้วเขาให้ความเป็นธรรมกับม็อบเหมือนกับชัชชาติอย่างเงี้ยที่ให้ความเป็นธรรมกับม็อบในการชุมนุมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เนี่ยนโยบาย300นโยบายก็ทำได้ดีเข้าไป ปฏิวัติไม่ใช่ปฏิวัติเข้าไปปฏิรูปงบสถาบันเข้าไปปฏิรูปกองทัพ แก้ไข112แค่นี้มันโอเคแล้ว สิ่งที่เขา สัญญาประชาคมไว้ให้กับประชาชนเนี่ยไม่คิดว่ามันโอเคแล้ว ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่น่าจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไปจับผิดว่าทำไมทีมพิธาเนี่ยจะต้องใส่เสื้อผ้าลายขออะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถที่จะตอบได้ไงว่าเพราะอะไรต้องใส่ก็คือรัฐบังคับให้ใส่ไง ข้าราชการทุกคนเนี่ยคือรัฐเขาบังคับให้ใส่อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวของมติชน นะสักครู่ค่ะ เน็ตช้าเน็ตช้า มาดูข่าวนะคะบอกว่าด้อมส้มเม้นกันพรึบเลยพิธาแอวเชียงใหม่นะคะแล้วก็ดินเนอร์พลอยชิดจันทร์เจอว่าแซวว่าใส่เสื้อสวยด้อมส้มเนี่ยก็ ออกมาดิ้นกันพล่านเลยก็คือเดี๋ยวมี่จะเล่าคร่าวๆนะคะก็คือเขาไปภาคเหนือ ไป ขอบคุณประชาชนอะไรเงี้ยแล้วก็ เจอพลอยชิดจันทร์นะคะซึ่งเป็น ดาราเป็นนักแสดงแล้วก็มีสามีเป็นนักธุรกิจชาวจีนก็ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยนะคะแล้วก็บอกว่า มีเวลากินข้าวกับพ่อเพียงแค่20นาทีภารกิจเยอะนะคะก็คาดว่าก็คงจะเป็นกลุ่มเพื่อนกันน่าจะรู้จักกัน แล้วก็มีคนก็ไปแซวเนาะในเรื่องของเสื้อสวยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพิธาเคยโพสต์ข้อความผ่านทางด้าน Facebook บอกว่ามาครับผ้าพื้นเมืองของดีจากแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยว่ามาจากไหนบ้างก็แสดงว่าคุณพิธาเนี่ยไม่ได้ใส่แค่โปรโมทของเจ้าฟ้าหญิงเพียงคนเดียวแต่ว่า มาจากจังหวัดไหนเนี่ยของดีจังหวัดนั้นเนี่ยคุณพิธาก็ใส่โปรโมทให้หมดเลยเห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยเขาพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคเลยแล้วไอ้เสื้อที่คุณทิมพิธาใส่เนี่ยคือมันไม่ได้มาในนามของ ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนะแต่มันเป็นคนทางภาคเหนือจังหวัดภาคเหนือเนี่ยเขาทำขาย ที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอแหละที่เรานำมาแสดงให้ดูตัวหนึ่งรู้สึกจะไม่ถึง500หรือยังไงเนี่ยแหละก็คือเขาทำขายแล้วคุณพิธาก็ช่วยโปรโมทไงมิถึงได้บอกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่พิธาทำก็คือเขาก็โปรโมทให้ทุกจังหวัดที่เขาเดินทางไปแต่มันพอดีไปพ้องกับผ้าลายขอซึ่ง คนคนนี้ที่เขาทำออกมาขายเนี่ยแน่นอนเขาก็ทำออกมา ให้มันเข้ากับกระแสก็คือทำผ้าลายของ ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีออกมาขายด้วยเพราะสลิ่มก็อยากซื้อเห็นไหมคะก็เนี่ยแหละมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของพิธาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องหนีอ่ะไม่จำเป็นต้องแถก็ใส่ก็คือใส่แต่ว่าด้อมส้มก็ออกมาแก้ต่าง กับทางอาจารย์สมศักดิ์กันใหญ่เลยว่าเฮ้ยไม่ใช่ผ้าลายนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายามที่จะปฏิเสธแต่สรุปแล้วเนี่ยก็คือความจริง นะคะตามรูปที่ได้เห็นเลยแล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ก็เลยคือคงจะขำอะนะว่าเฮ้ยทำไมมึงต้องดิ้นวะด้อมส้มอะไรอย่างเงี้ยแบบออกมาแก้ต่างกันใหญ่เลยอาจารย์สมศักดิ์ก็เลยเอามาฟาดอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน บอกว่าเอ้าพวกนี้ช่าง เดี๋ยวนะ เอ้าพวกนี้ช่างไม่จงรักภักดีเลยอุตส่าห์เอาเสื้อที่คุณทิมพิธาใส่เนี่ยบอกว่าทำมาจากผ้าลายของสิริวัณณวรีก็ยังไม่ยอมเชื่อ ว่าผมต่างๆนานาเอ้าดูชัดๆนะคะก็คือเนี่ยแหละนายแบบผู้ชายคนนี้คือคล้ายๆว่าเป็นร้านเสื้อเขา เนี่ยชื่ออะไรเนี่ยลายล้านนาเห็นไหมคะเสื้อผ้าฝ้ายลายล้านนาเขาก็ทำสารพัดสารเพ แล้วก็มีทำลายนี้ออกมาด้วยก็คือไม่ได้ขายเฉพาะลายนี้ไงมีลายอื่นด้วย ก็ราคาตัว499บาทเห็นไหมคะก็คือคุณทิมพิธาไปก็เลยช่วยโปรโมทก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็นี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะน่าอายตรงไหนอ่ะ แล้วทางรัฐเนี่ยเขาก็มีการประกาศให้ออกมาใส่ด้วยนะอันนี้เราต้องยอมรับ ใส่ทุกวันอะไรเนี่ยไม่จำไม่ได้ละก็อันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่า มันมีการ บังคับให้ใส่จริงๆนะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็น นี่เจอแล้วนะคะก็คือเป็นการประกาศออกมาในวันที่13มิถุนายนนะคะบอกว่า เดี๋ยวนะมีอ่านก่อนด้วยจังหวัดขอนแก่นมีมติคณะรัฐมนตรีในวันที่9มิถุนายน ปี61เห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานเจ้าภาพ เจ้าภาพหลักนะคะร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บลาบลาบลานะคะขอเอาตรงที่ขีดเส้นใต้กันละกัน ก็คือ เพื่อ เป็นการดูแลรักษาแล้วก็ราคาที่เหมาะสมแล้วก็รักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของผ้าไทยเพื่อให้ผ้าไทยนั้น สามารถจำหน่ายแล้วก็แข่งขันในตลาดได้อย่างยั่งยืนและจังหวัดได้ขอความร่วมมือให้มีการสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารวันพฤหัส แล้วก็เป็น ผ้า ลายขอด้วยนะผ้าลายขอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีในวันพฤหัสนะแล้วก็วันศุกร์ของทุก สัปดาห์ก็แสดงว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะให้ใส่ผ้าไทย3วัน วันอังคารนะคะเสรี ส่วนวันพฤหัสเนี่ยต้องเป็นลายขอของฟ้าหญิงสิริวัณณวรีแล้วก็วันศุกร์เสรีคุณดูแล้วกันเห็นไหมคะเนี่ยแหละมี่ถึงได้พูดว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาบังคับให้ใส่3วันเลย แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยต้องใส่ชุดลายผ้าขออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลย ไม่แปลก เพราะฉะนั้นไม่ต้องแถจ้ะ นะคะก็ยอมรับไปเลยว่าแล้วยังไงวะ แค่มีเหตุผล แค่นั้นเองจบ นะคะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ อันนี้เป็นความคืบหน้า นะคะของทาง เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์นะคะบอกว่าใครว่าไม่ใช่เมีย เดี๋ยวนะ ใหญ่กว่าประยุทธ์ใหญ่กว่าประวิตรอีกคนที่นายเรืองไกรเนี่ยกลัว ยิ่งกว่าคนเหล่านี้และก็เมียตัวเองถ้าใหญ่กว่าประยุทธ์ประวิตรก็คงต้องเป็นคนแวดวงในวังอย่างแน่นอน ใครถ้าไม่ใช่วชิราลงกรณ์ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิด แวดล้อมกับสิทธิพงศ์หรือว่าบิ๊กแดงหรือว่าไอ้คอกนะคะเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่าเรืองไกรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการเจาะลึกทั่วไทยว่า ความจริงเนี่ยอยากได้เงินสดเงินก้อนสัก30ล้าน แต่ผู้ใหญ่เนี่ยให้ลดมาแทน เนื่องในวันเกิด60ปีแล้วก็มีงานร่วมกันโดยผู้ใหญ่เนี่ยได้บอกว่าเงินก้อนเนี่ยยังไม่ได้หรอกยังเคลียร์ไม่ลงตัวเลขยังไม่เสร็จเลย นอกจากนี้ยังได้กล่าวว่าผู้ใหญ่คนดังกล่าวเนี่ยใหญ่กว่าทักษิณ ใหญ่กว่าประยุทธ์ ใหญ่กว่าประวิตรแล้วก็ใหญ่กว่า หัวหน้าพรรคพปชรซะด้วยซ้ำเห็นไหมคะอันนี้ก็คือกำลังจะบอกใบ้หรือเปล่าว่า เรืองไกรเนี่ยทำตามคำสั่งของกษัตริย์วชิราลงกรณ์นะนี่คือคำถามนะ ชัดเจนทราบและเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ต่อมาใกล้จะจบละเดี๋ยวมี่ขอเก็บประเด็นของอาจารย์สมศักดิ์ให้ครบ รู้สึกจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บอกว่าอันเนี้ย คือทางอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเขามองว่า ผมเอาคะแนนที่พรรคที่ได้คะแนนเสียงเนี่ยมาลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีอะไรที่น่าสนใจจะเห็นได้ว่าก้าวไกลเนี่ย ได้ 36.54 ครั้งก่อนเนี่ยได้ 17.80 ส่วนเพื่อไทยเนี่ย ได้ 27.74 ครั้งก่อนเนี่ยได้ 22.16 ภูมิใจไทยเนี่ยได้ 2.88 ครั้งก่อนได้ 10.50 พลังประชารัฐเนี่ย 1.36 ครั้งก่อนได้ 23.74 โอ้นี่แปลกมาก นะคะ ของฝั่งเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ แต่ฝั่งเผด็จการเนี่ยคือลดลง <laughs> อันนี้แปลก แล้วบอกว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ 12.06 แต่ครั้งก่อนเนี่ยไม่มี ประชาธิปัตย์เนี่ย 2.34 ครั้งก่อนได้ 11.13 จะเห็นได้ว่าทางก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้ ก้าวไกลเนี่ย ได้มาอย่างมากประมาณ2เท่าของคราวที่แล้ว แต่ก็ไม่ถึงครึ่งอยู่ดี ในขณะที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยได้มามากแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ได้มาบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนฝ่ายที่เป็นเผด็จการรัฐบาลเนี่ยคะแนนพังทลายอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ <laughs> ภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เหลือเพียงแค่ 1-2% กว่า แต่ที่น่าสังเกตว่าคะแนนที่เลือกรวมไทยสร้างชาติเนี่ย เลือกไอ้ตู่มาเป็นนายกเนี่ยมีถึง 12.06 ถึงกระนั้นถ้าเป็นระบบเลือกประธานาธิบดีแบบฝรั่งเศสหรือว่าตุรกีหรือว่าอื่นๆอหต.ก็ตกกระป๋องไปอยู่ดี เหลือเพียงแค่พิธากับอุ๊งอิ๊ง มาแข่งกันในรอบสองว่าใครนั้นจะได้เสียงเกิน 50% นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมาอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ คนที่เชียร์ก้าวไกลแล้วชอบพูดว่าเราเนี่ยได้สนับสนุน ประชาธิปไตยเราได้สนับสนุนประชาชนส่วนใหญ่ คือเหมือนกับว่าประชาชนเนี่ยสนับสนุนหนุนเราเยอะมากเลยเสียงส่วนใหญ่ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยก้าวไกลได้เสียงสนับสนุนเพียงแค่ 30% เท่านั้น เหมือนที่เพื่อไทยสมัยหนึ่งเคยโฆษณา ทั้งที่ว่าอย่างที่มากที่สุดประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าต่ำกว่าครึ่งเท่านั้นแน่นอนว่ายังนับว่ามากกว่าก้าวไกล มากกว่าก้าวไกลอยู่เรื่องนี้เกี่ยวพันกับหลักการนะไม่ใช่การอ้างเฉยๆก็คือคล้ายๆว่าได้ เสียงสนับสนุนจากประชาชนเพียงแค่ 30% ไงคือมันไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศอะไรประมาณนี้ ก็พยายามแย้งประมาณนั้น ต่อมานะคะก็น่าจะเป็นประเด็นนี้ ตรงที่ว่า ทางอาจารย์สมศักดิ์เนี่ย เขาได้บอกว่ามันมีเสียงซุบซิบ การทำอะไรตามอำเภอใจของทางฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยมีความกระตือรือร้นในการที่จะอยากเป็นสัตวแพทย์ ก็เลยมีความพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปรักษา สุนัข ทั้งผ่าตัดแล้วก็ทำหมันหรืออะไรมี่ก็ได้เห็นเหมือนกันที่บอกว่าเมืองไทยพังแน่ เขาบอกว่าเพื่อการนี้ก็เลยจัดการให้มีการตั้ง คณะสัตวแพทย์ขึ้นมาในราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีการจ้างสัตวแพทย์ในอัตราที่สูงกว่า ที่อื่นเลยแล้วก็จะมีแผนในการตั้ง โรงพยาบาลสัตว์ให้มันใหญ่ขึ้นมา ในที่สุดเนี่ยสมาคมสัตวแพทย์ก็ทนไม่ไหวทนไม่ได้ ออกใบอนุญาตให้เป็นหมอ ให้เป็นสัตวแพทย์เนี่ยแหละขึ้นมาได้ทั้งที่ว่า คุณจุฬาภรณ์เนี่ยไม่ได้เรียนอะไรมาทางด้านนี้ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าตระกูลนี้อยากได้อะไรต้องได้อยากจะเล่นเป็นบททนายก็ได้อยากจะเล่นบทผู้พิพากษาก็สวมเสื้อคลุยขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ก็จบเนี่ยอยากเป็นสัตวแพทย์ก็เป็นได้เลย นะคะก็ สมาคมก็ต้องออกไปมาให้แต่แล้วเนี่ยอยู่ๆนะคะก็ส่งประกาศยุบคณะสัตวแพทย์ ประกาศยกเลิกแผนในการสร้างโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่เฉยเลย ผู้บรรดาอาจารย์บุคลากรเนี่ยต้องตกงานกันละนาวเลยหางานทำกันใหม่เพียบเลย ก็ว่ากันไปนะคะเขาบอกว่าว่ากันว่าเธอเนี่ยอาจจะหมดสนุก แล้วก็ล้มเลิกไม่คิดจะเอาดีทางด้านของสัตวแพทย์แล้ว ก็ตกใจนะตกใจเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นนะคะว่า เขามีการ เล่นบทบาทการเป็นสัตวแพทย์ตลอดเลยนะเข้าไปในห้องผ่าตัดเข้าไปฉีดยานู่นนี่นั่นซึ่งเราก็เคยรายงานอยู่แล้วก็บอกว่ามีการประกาศนะคะบอกว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนตามที่ประชุมของคณะกรรมการ สภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 สภามีมติให้มีการยกเลิกคณะสัตวแพทย์และสัตววิทยาประยุกต์สังกัดวิทยาลัย วิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ 2 ยกเลิกการพัฒนาหลักสูตรสัตวแพทย์หลักสูตรใหม่ 3 ยกเลิกการก่อสร้างโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ นะคะ ก็นั่นแหละเหมือนที่อาจารย์สมศักดิ์ได้บอกเลยว่ายกเลิกทั้งหมดเลยทำให้เป็นการลอยแพคณะบุคลากรทั้งหมด ก็คือ มึงไปหางานใหม่ คือกูเลิกทำกูเลิกสนใจแล้วประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไปเจออะไรขึ้นมานะ เพราะว่า นี่ก็จำได้นะ ในปีนี้เราก็ยังรายงานตลอดเลยว่าเขาไปผ่าตัดเขาไปเลคเชอร์นักเรียนอะไรประมาณนี้ไปให้ความรู้ เราก็งงเหมือนกันที่ผ่านมาเราก็รายงาน เพราะฉะนั้นก็ ฝ่ายทุกคนนะคะได้ดูในเคสนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมานะคะ เดี๋ยวนะมีประเด็นไหนอีก สักครู่นะคะ เดี๋ยวมีดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะเหลือประเด็นของหน่วย SARS นะคะ เอ้ยไม่ใช่หน่วย SARS แล้วก็ เดี๋ยวนะมีดูก่อน น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดละ โอเค นะคะก็